อ่ามาดูสามนาทีแรกนะครับผมได้เท่าไหร่พันหกครับผมดอกต่อไป มาทุกคนมาลุ้นช่วยผมนะฮะเอาว่ะเฮ้ยรู้สึกเหมือนจะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆคือดอกนี้ต้องมาแล้วแหละมาอุ้ย หกพันห้า อันนี้ผมเล่นยังไม่ถึงสามนาทีเลยนะเท่าไหร่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เจ็ดพันสี่ กำไรหมื่นเรียบร้อยแล้วฮะ คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาไม่เหมาะสมกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมบังอ๊อดเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือจะมาสอนปั้นทุนให้ถึง หมื่น นะฮะอันนี้เป็นพื้นฐานเลยคือทุกคนจะมีงบเท่าไหร่ก็ได้นะฮะอันนี้เป็นเกม พับจี นะครับผมเบ็ดไปก่อนเลยสามสิบตาแรกนะฮะคือ พับจี ช่วงเวลานี้นะครับกำลังดีเลยนะครับผมแตกดีเอาเรื่องอยู่นะช่วงเวลานี้กำลังแตกดียังไงผมก็มาเล่นให้ทุกคนดูเลยละกันนะครับผมถ้าใครเข้ามาแล้วนะครับผมฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะตอนนี้มีทุนอยู่หกร้อยกว่าบาทนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะถึงหมื่นหรือเปล่านะฮะเอามาเจ็ดร้อยแล้วตอนนี้ลุยกันไปยาวๆสิครับรออะไรโอ้โหมาอีกดอกนี้พันสามโอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำพันหกแล้วไหลมาเรื่อยๆลูกพ่อ พับจี ลูกรักนะฮะได้มาเท่าไรดอกนี้ได้มาอีกพันหกครับโอ้โหเห็นไหมผมบอกแล้วว่าช่วงเวลานี้มันแตกดีนะครับผมจับจุดเว็บนี้ได้นะฮะสิ่งที่ผมกำลังจะบอกกับท่านผู้ชมนะครับคือถ้าช่วงเวลาไหนมันแตกดีเราไม่จำเป็นต้องใช้สูตรเลยนะฮะทุกคนก็ลองจับจุดกันดูนะครับผมไม่ยากเลยก็บอกเลยว่าเข้าทางสำหรับคนที่เล่นประจำแน่นอนนะฮะมีหลายคนนะครับยังไม่รู้เกี่ยวกับการจับจุดของเว็บนะฮะหลักๆเลยก็จะมีช่วงเวลานะครับที่มันแตกดีก็ลองจำจำเอาไว้นะฮะเพราะว่าถ้าทุกคนจำช่วงเวลาที่มันแตกดีได้เนี่ยผมบอกเลยว่าหมานนะครับหมานนะครับบอกไว้ก่อนสำหรับคนที่เล่นเป็นประจำก็จะรู้อยู่แล้วนะฮะโอ้โหคือหันมาอีกทีก็โอ้โหเท่าไหร่แล้วเนี่ย สามพันห้าร้อย ยังไหลยาวๆเป็น สี่พัน แล้วตอนนี้ สองพัน โอ้โหรัวๆมา สี่พัน มา ลุยลุยลุยดอกนี้เท่าไหร่ฮะเงินรางวัลก้อนโต สี่พันแปดร้อย ฮะเน้นๆสุดยอดเลยผมชอบมากเนี่ยบอกเคล็ดลับไปแค่แป๊บเดียวเองนะฮะจะถึงหมื่นแล้วเนี่ยตอนนี้ เจ็ดพัน แล้วโอ้โหถ้ามันแตกแบบนี้ทุกวันนะมันจะเป็นอะไรที่โอเคมากเลยทุกคนเช่นเดิมนะครับผมปล่อยวาร์ปใต้คอมเมนต์นะครับผมใครอยากรู้สูตรไหนก็ไปหาดูนะครับในช่องผมนะครับผมมีสอนทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นงบน้อยหรือว่างบกลางๆหรือว่างบเยอะนะมีสอนหมดโอ้โหเข้ามาอีกแปดร้อยจังหวะนี้ตอนนี้นะครับได้ เจ็ดพัน นะฮะโอ้โหจะเพิ่มหรือจะลดนะฮะช่วงเวลาแตกดีแบบนี้โอ้โห ฟรีเกมรอบนี้ขอเน้นๆละกันนะครับผมมีอยู่ หกพัน แล้วเพราะว่ากำไรอย่างเดียวเลยช่วงนี้อืมมาไหลมาลูกพ่อหนึ่งร้อยห้ามาเหลืออีกหกตาขอเน้นๆละกันช่วงเวลาแตกดีแบบนี้นะครับมีโอกาสเฟลน้อยมากแต่มีโอกาสได้กำไรเยอะสุดๆไปเลยมาเหลืออีกห้ารอบนะครับขอเน้นๆละกันทุกคนขอเน้นๆฮะมาลุ้นช่วยกันนะครับผมลุยกันไปยาวๆนะฮะจะถึงหมื่นหรือเปล่านะครับผมอย่างที่บอกนะครับผมถ้าคุณมีงบเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยแต่ขอให้ช่วงเวลานั้นมันแตกดีคุณก็จัดไปสำคัญมากเลยคือสตินะครับผมอย่าให้ความโลภครอบงำนะครับผมบอกไว้ก่อนเอาจริงๆไม่ถึงสามนาทีตอนนี้ผมกำไรเน้นๆเลยนะฮะดูดูดู ดอกนี้ขอเน้นๆแล้วโอ้โหรัวมาครับแปดร้อยหนักๆเลยจัดไปอีกฮะยังไหลได้ต่อนะครับผมมาลุยๆอุ้ยหมื่นเรียบร้อยฮะดูยอดเงินนะฮะโอ้โหหมื่นสองไปเป็นที่เรียบร้อยไหลมายาวๆลูกพ่อมาสรุปกำไรกันดีกว่าครับจะได้ไปเท่าไหร่นะครับผมดอกนี้ หกพันห้าร้อย ครับผมเห็นไหมผมบอกแล้วถ้าช่วงเวลามันแตกดีไม่ถึงสามนาทีคุณก็มีกำไรเป็นหมื่นแล้วก็เล่นแบบมีสติแล้วกันนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้กำไรให้ถึงหมื่นไม่ว่าจะงบน้อยงบเยอะก็ว่ากันไปนะฮะคือจริงๆมันก็อยู่ที่ทุกคนด้วยแหละว่าจะเอาแบบพอเหมาะพอควรหรือว่าจะแบบกะเอาหมื่นเอาแสนเลยจริงๆอ่ะเล่นแบบที่ผมเล่นมันก็โอเคนะครับทุกคนลงไม่ต้องเยอะมากพอได้กำไรแล้วก็พอนะฮะอ่าถ้าทุกคนอยากได้สูตรไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่าถามได้อยากได้สูตรไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมมาจัดให้ดูนะฮะจริงๆสูตรมันก็มีเยอะนะแต่แค่ส่วนมากคนเขาไม่รู้กันบางสูตรก็ใช้ได้บ้างแค่บางที่นะฮะใครอยากรู้สูตรไหนคอมเมนต์มารับชมเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe บังอ๊อดด้วยนะครับ